ต้อนรับทุกๆคนจากตอนนี้มี <coughs> ข่าวสารบ้านเมืองอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาก้าวหน้า ลุ่งโดดโชติช่วงชัชวาลบ้างจ้าทุกคน ไหนว่ามาซิ ไหนว่ามาซิ ไหนว่ามาซิใดๆ อุ้ยเขา หาเสียงกันช่ำ หาเสียงกันช่ำ บางพรรคบางพวงก็ไป ทะเลาะกับประชาชนช่ำบางพรรคบางพวงก็ไปชูนิ้วกลางช่ำ บางพรรคบางพวง นะคะ หาเสียงบางพรรคบางพวงก็ไม่มีวุฒิภาวะกาลเทศะ ไปหาเสียงกันกลางท่ากลางทางกลางตลาดร้านลวง ไฟกันชูนิ้วกลางใส่กันฉ่ำ ไว้การหาเสียงยุคปัจจุบันนี้เนาะ ไม่ต้องสนจดไม่ต้องสนกฎสนอ้ายสนอีไม่ต้องสนกกตกกตไม่ต้องสนประชาชน ค่ะสามารถที่จะผู้สมัครเจอกันกลางท่ากลางทางสามารถชูนิ้วกลางใส่กันฉ่ำ ชูนิ้วกลางกันกันวันนี้วันเด็กแห่งชาติเด้อ ได้ข่าวว่าที่สนามบินดอนเมืองที่สนามบินกองทัพอากาศดอนเมืองโอ้ยโชว์ เอฟ สิบหก กันช่ำ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆกันช่ำ สวัสดีค่ะทุกคน นะฮะ ล่าสุด ดี เอส ไอ ก็งานงอกช่ำ ปฏิบัติการช่ำ ดี เอส ไอ ปปช.เตรียมฟันเอาผิดอดีตรัฐมนตรี ดี อี ปล่อยเครือข่ายเบนสมิธสแกนม่านตาคนไทย ไอเรื่องสแกนม่านตาคนไทยอ่ะ นี่ อีคำปัน อีคำมูล อีคำแพง อีคำก้อน อีท่องก่อนคำแพง นี่ สมีหมอย อีช้อย สมอยหมีไหนใคร ไปสแกนม่านตาเพื่อแลกกับบิตคอยไปแล้วบ้างไหนเธอยกมือขึ้นสี อีคำแก้ว อีคำมี อีคำมอยอีสมีหมอยอีสมานหมี ไหนพูดมาซิหนึ่งล้านสองแสนคนใครเป็นหนึ่งในล้านสองแสนคนจนป่านนี้เธอรู้หรือยังว่าม่านตามึงที่เขาเอาไปอ่ะเขาเอาไปทำอะไร ม่านตามึงล้านสองแสนปรากฏว่าเป็น บริษัทในเครือสแกมเมอร์สแกมเมอร์ที่สแกมเมอร์ที่ ไปเกี่ยวข้องกับ บรรดาพวกทุนเทา ที่สนับสนุนพรรคการเมืองเทาๆแล้วก็ไปสแกนม่านตาคนไทย ล้านสองแสนคนแลกกับบิตคอยอ่ะสแกนม่านตาแลกกับบิตคอยซึ่งแน่นอนม่านตาเหล่านั้นไม่ใช่ม่านตาคนแก่แต่เป็นม่านตาของคนที่ได้บิตคอยสแกนม่านตาเพื่อแลกกับบิตคอยเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นบรรดาพวก Gen Z ที่รู้ว่าบิตคอยเนี่ยมันมีค่าอย่างไรก็เลยไปเอาแว่นเอาม่านตาของตัวเองสแกนเพื่อแลกเอาบิตคอย ได้บิตคอยไปกี่เหรียญจ๊ะแล้วเขาได้ม่านตามึงไปรู้ยัง Gen Z กูไม่รู้ว่า Gen Z Gen Y Gen ไหนบ้างอะ ม่านตาล้านสองแสนคนใครเป็นหนึ่งในจำนวนแสนใครเป็นหนึ่งในจำนวนล้านสองแสนคนที่ถูกสแกนม่านตาไปบ้างยกมือขึ้นค่ะ ตอนนี้คุณทราบหรือยังว่าข้อมูลม่านตาของคุณอยู่ที่ใด และอยู่ที่แก๊งสแกมเมอร์แล้วหรือไม่ <coughs> ทนายความทั้งหลายที่ทำงานให้กับพวกสแกมเมอร์ไม่ต้องฟ้อง ไม่ต้องฟ้องนะคะ อันนี้เป็นคำถาม อันนี้เป็นคำถาม เป็นคำถามค่ะเป็นคำถาม ถามว่า ม่านตานั้น ดี เอส ไอ กับตำรวจเขาไปรวบมาเนี่ยเขาเนี่ยกำลังเรียกสอบอยู่ใคร เป็นคนทำ เอ็ม โอ ยู ใครเป็นพยานใครสแกนม่านใครได้ประโยชน์และใครเกี่ยวข้องและขณะเดียวกันใครเป็นคนเอามาในช่วงรัฐบาลแพทองทุย รัฐบาลแพทองทุยรัฐมนตรีสมัยแพทองทุย ตุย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 เป็นยังไงล่ะมึง ความวัวทางยังไม่ทันคลายความควายก็เข้ามาสอดแล้วค่ะแพทองทุยเอาตีนก่ายหน้าผากผัวนอนหลับตุยตุยตุยอยู่ที่บ้านปรากฏมีความสุขอุ่นจริตดีไหม อุ่นจริตดีไหมคะรัฐมนตรีแพทองทุยประมาณไม่ต่ำกว่าสามคนโดนสอบหมดและไม่รู้ใครผิดใครไม่ผิดบ้างเพราะรัฐบาลแพทองทุยโดยรัฐมนตรีของแพทองทุย นะคะผู้บริหารพรรคของแพทองทุย <laughs> ไปพา มาเซ็น เอ็ม โอ ยู นั่งหน้ากันสร่อนเลย คือไม่รู้ว่าผิด หรือไม่ผิดหรือใดๆแต่ว่าตอนนี้ม่านตาคนไทยล้านสองแสนคนเอาไปทำอะไรก็ต้องถาม ก็ต้องถามสมิธ ตอนนี้ถามสมิธไม่ได้เพราะว่าสมิธหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้พร้อมกับเมีย สมิธ ผู้ซึ่งเส้นใหญ่มากในประเทศไทยพอๆกันกับ เฉินจื้อซึ่งเส้นใหญ่มากในประเทศขแมร์ เฉินจื้อ โดนรวบไปส่งสีจิ้นผิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสมิธ จะโดนรวบ ไปส่ง สีจิ้นผิงหรือโดนรวบไปส่งอเมริกาหรือไม่ โดยเจ้าหน้าที่ไทยและตอนนี้สมิธอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์กลางวัน อลังการดาวล้านดวง นะจ๊ะ ล่าสุด มีคนไปช่วยหาเสียงที่ต่างจังหวัดล้านลวงบุคคลผู้ซึ่งโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคการเมืองบางพรรคบุคคลผู้ซึ่งโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเดินหาเสียงช่ำ บุคคลผู้ซึ่งโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง เดินหาเสียงช่ำทั้งทั้งที่กฎหมายเขาห้ามไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับการเมืองแต่กกตงานล้นมือทำให้บุคคลผู้ซึ่งโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองไปเดินหาเสียงในฐานะผู้ช่วยผู้สมัครในฐานะผู้ช่วยพรรคการเมืองในสามะในฐานะผู้สนับสนุนไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครแต่ละจังหวัดกันช่ำทั้งทั้งที่คดีหนึ่งหนึ่งสองห้ามข้องเกี่ยวกับการเมืองและใครก็ตามแต่ที่ทาง ศาลเขาห้ามข้องเกี่ยวกับการเมืองไปเดินหาเสียงกันช่ำ ผู้ช่วยของผู้สมัครหลายพรรคบางพรรคไปช่วยหาเสียงช่ำแล้วก็ประกาศกับประชาชนว่า เราจะสร้างกันประเทศไปด้วยกันที่ดีกว่าเดิมนะพวกเธอและขณะเดียวกันหยุดสร้างข่าวปลอม นะ ย้ำว่า นะฉันน่ะจะไม่โหวตไอ้คนเดิมที่เคยโหวต หยุดสร้างข่าวปลอม หยุดสร้างข่าวปลอมนะจ๊ะเพราะว่าข่าวปลอมจะผิดกฎหมายกกตจ้ะแต่ข่าวจริงสามารถอะสามารถบอกได้ค่ะข่าวจริงคืออะไรข่าวจริงคือมีตระกูลบางตระกูล ซึ่งเป็น ร่างทรง ของพรรคการเมืองบางพรรค โดนคดีสปก ทั้งโคตรทั้งเง่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งตัวเอง ทำทุจริตผิดกฎหมายซื้อที่ดินสปกที่มิสามารถซื้อได้ แล้วเตรียมออกโฉนดฉ่ำ ค่ะ ทั้งครอบครัวซื้อสปกซึ่งไม่สามารถซื้อขายกันได้ซื้อไปประมาณ แปดพัน เกือบหมื่นไร่ นี่คือข่าวจริงมิใช่ข่าวปลอม ฉันใดฉันนั้นตัวน้องของผู้ช่วยผู้สมัครคนนั้นก็โดนคดีโลภที่ดินเจ้า จะเอาที่ดินเจ้าไปเป็นของตนเองโดยการไปทุจริตคอร์รัปชันจ่ายใต้โต๊ะเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานน่ะออกไปแล้วแต่ว่าอีตัวของน้องชายของผู้สมัครน้องชายของผู้ช่วยผู้สมัครสสพรรคการเมืองนั้นยังมิได้ติดคุกตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนประกันตัว ค่ะ เป็นข่าวจริงไม่ใช่ข่าวปลอมเราสามารถที่จะเล่าข่าวจริงได้เท่านั้นห้ามเล่าข่าวปลอมเพราะข่าวปลอม ดังเช่นผู้สมัครคนนี้เป็นคนดีผู้สมัครพรรคนี้ไม่มีพวกขบวนการยาเสพติดเลยอันนี้ เราไม่สามารถพูดได้เพราะเป็นข่าวปลอมแต่ข่าวจริงคือข่าวจริงคือ ผู้สมัครของพรรคการเมืองนี้ ค้ายาเสพติด ก็เลยโดนตัดตอนออก ผู้สมัครของพรรคการเมืองนี้ตบเมียก็เลยตัดตอนออกผู้สมัครพรรคการเมืองนี้โดนคดีหมิ่นหนึ่งหนึ่งสองก็เลยโดนตัดตอนออกผู้สมัครพรรคการเมืองนี้ เตะก้านคอฝรั่งในผับ ก็เลยโดนตัดตอนออก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีคนเข้ามาแซวบอกว่าสวยเพราะใช้แอป ใช่ค่ะ สวยเพราะใช้แอปค่ะเจอตัวจริงเนี่ย ก็สวยแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งตอนตัวจริงตอนตัวจริงก็ใช้แอปค่ะเจอกันหน้าเซเว่นใช้แอปค่ะแต่คนก็ชมว่าสวยมาก ใช้แอป เวลาเจอหน้าสดก็ใช้แอปค่ะสวยมากเพราะเวลาเจอหน้าสดดร.มัลลิกาใช้แอปอันนี้ค่ะ ใช้แอปนี้ค่ะ แอปนี้สามารถช่วยได้นี่คือ ยู วี Sunscreen Cream โดยดร.มัลลิกาสกินแคร์ซึ่งสามารถทำให้หน้าคุณเหมือนใช้แอปได้เลยและตัวนี้ใช้แล้วสวย ตัวนี้นะคะก็คือ ยู วี Sunscreen Cream มีสอง คอลเลคชันก็คือจะเป็นเวอร์ชั่น หลอดเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและหลอดใหญ่หกร้อยเก้าสิบบาท หลอดใหญ่แถมหลอดเล็ก ส่วนหลอดเล็ก ขายแค่หลอดเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวนี้นะคะจะยิ่งกว่าเหมยตู ยิ่งกว่าแอปเหมยตูก็คือตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเกลี่ยมิดกลบ รูขุมรูขุมขนกลบหลุมสิวกลบฝ้ากลบกระได้ดีมากและตัวนี้สวยเหมือนคุณใช้แอป